พริกนะคะ พี่อ้อยซื้อพริกมาเนาะ สั่งมา จากโชห่วย ใหญ่ เขาเขียนข้างถุงนะคะว่าสดจากสวนนะคะ พี่อ้อยก็กลัวเขาจะเสียเนาะ เพราะว่าเขาชื้นๆใช่ไหมคะ พี่อ้อยก็ เด็ดเอามาเด็ดขั้วออก เพราะว่าเราจะได้ขั้วจะได้ไม่เน่านะคะ ถ้าขั้วเน่าจะทำให้พริกเน่า พอเด็ดไปพี่อ้อยก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ด ดูนะคะ ดูน้ำ พี่อ้อยเอามาแช่เบกกิ้งโซดานะคะ ไม่งั้นไม่ไหวนะคะ แย่ สารพิษลงกระเพาะ ตายผ่อนส่ง ไม่งั้นก็อาจจะไม่เน่าก็ได้นะคะ เพราะเขาแช่เราไว้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพี่อ้อยต้องเทน้ำทิ้งแล้วแช่อีกรอบ น้ำเป็นสีฟ้าเลยค่ะ นี่บ้านเรานะคะ บ้านเราไม่ใช่ต่างประเทศเนาะ สั่งของที่จากต่างประเทศมาเราก็กลัวใช่ไหมคะ เออว่าของเพื่อนบ้านบางทีก็ใส่ยา อ่า ฆ่าแมลงยา กันเน่าอะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ของบ้านเราแท้ๆเลยนะคะ ก็ไม่แคล้วนะคะ ไม่แคล้ว ดูเลย เดี๋ยวพี่ต้องล้างแล้วก็ แช่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกรอบหนึ่งจะน้ำจะออกสีนี้ไหมนะคะ นี่นะคะ พี่อ้อยเอาพริกออกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาลองอีกน้ำหนึ่งดูนะคะ นี่นะคะ พี่อ้อยใช้ ซื้อเป็นกระป๋องใหญ่มาเลยนะคะ สารพัดประโยชน์เลยนะคะ <laughs> ตัวนี้ใช้ อ่า ล้างเตาก็ได้ นะคะ สมมุติว่าเราใช้เป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะ พอเขามีคราบเหนียวๆอะไรประมาณนี้นะคะ พี่อ้อยก็จะใช้ ใส่สองช้อนนะคะ เมื่อเช้าที่จริงพี่อ้อยหยิบออกมาประมาณสิบเม็ดเนาะ กะว่าจะเอามาทานเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเด็ดราก แล้วก็เอาห่อกระดาษเข้าตู้เย็น เพราะว่าถ้าเราเด็ดไม่ใช่เด็ดราก <laughs> เด็ดขั้ว เด็ดขั้วห่อกระดาษแล้วเข้าตู้เย็นไว้ นะคะ เขาก็จะเก็บได้นาน แต่มาเจอแบบนี้ซะก่อนนะคะ กลัวเลย เลยต้องเอามาล้างเลยนะ ขนาดเวลาเราจะใช้นะคะ นี่จริงๆนะ พี่อ้อยที่นี่ปลูกนะคะ พี่อ้อยก็ปลูกเนาะ แต่ว่าเขายังไม่โตนะคะ ในช่วงที่พี่อ้อยปลูกตอนนั้นพี่อ้อยไม่อยู่เนาะ เราเพิ่งเพาะเอาไว้แล้วก็ไม่ได้แยก ก็เลยยังเขาเลยไม่โตเต็มที่ อืม โอเคแล้วนะคะ น้ำใสละ เดี๋ยวล้างอีกสองน้ำก็ใช้ได้แล้วเนาะ เห็นแล้วกลัวมาก น่ากลัวจริงๆ